นั่งโง่ๆทีนี้ นั่งฟัง <laughs> นั่งฟังคนอะไรนะนั่งฟังคนหน้าหลานนะ
ถือเคสถือเคส แบบวิ่งเข้าไปใส่เลย เดี๋ยวเปิดให้ดู ขวัญตาและขวัญใจ
อืม
มีแต่คนมีเลขสิบเอ็ดจอดโชว์ว่ะโอ้โห
เนี่ยดูดิ ดิ
สี่หมื่นแปดอยากจะได้คลิกและสี่หมื่นแปดแบบนี้จังเลย
มันมีให้กู้นะ
Let's go
ไป ไป โอ้โห
เช็คของเช็คของ
เดี๋ยวผม เตรียมอันนี้ก่อน เคลียร์โกดังไว้บิงให้ หรือจะไปบิงต่อ บิงเอาเครื่องไหม
โอ้โหมันจะได้สักเท่าไหร่เศษทองคำ
นี่ร้อยเอ็มได้เยอะ รถเอสติกไม่ใช่ตำนาน ในเครื่องมัน ไปสู้ต่อแล้วนะร้อยกว่าเอ็มนะ
ยังไม่เห็นเลยเก้าเลย จะสิบเอ็มแล้ว
ไม่ค่อยซื้อ
โอ้ ของแท้ว่ะ แต่แต่เลขเจ็ดเนี่ย โอ้โห โคตรหยาบเลย
เก้านะ เหมือนตีเซิร์ฟนั้นสิบสองเลยอ่ะของไปเก้าอ่ะ
ไม่ไปไหนมาไหนเลย
โอ้ไปสามแล้ว
ไม่ไปใส่มาไหนเลย
เก้าก็รู้แล้วเนี่ยดูออฟดิ ไป น่าอยู่ โอ้เตรียมคาคูคิดมาสี่กิ๊กพอดีเลย แต่ทิปมี เนี่ยลุ้นเก้าเนี่ยเก้า ตีสดไม่ต้องอันนี้เลยนะ ถ้าขึ้นอะ เฮ้ย สดเลย
อ้าวติด โอ้ยี่สิบ เอ็ม กูมีตังค์ซื้อรถแล้ว กูจะทำบัฟสาธุ กูรักเกมเลซิตี้ กูรักเกมซิตี้มากๆเลย
เนี่ย
ผมรักเลซิตี้ครับ เดี๋ยวโข่งเซิร์ฟก่อน โข่งเซิร์ฟก่อนไม่ดูออฟ
เอาดิอีกคลิกนึงให้มันขึ้นได้สิบเอ็ม
โข่งเซิร์ฟก่อน ผมรักเลซิตี้ครับ ผมรัก RBRC ครับ ผมรัก RBRC ครับ ซื้อเลยซื้อเลย ผมรัก RBRC ครับ
ตีบอกรถ ยี่สิบเอ็ม
เออครั้งแรกในชีวิตเว้ยยี่สิบ
สิบเก้าเอ็มนะ
เอ็ม น่ะ ผมรัก R R B R C ครับ ไม่เอา RebirthRC ดีกว่า มันชัดเจนดี R I มันอ่านมันเขียนยังไงวะ R E B I R R C จุ๊บจุ๊บ
ที เอช
จึ๊กอ่า ของเท่ของเท่โอ้ยไปหาซื้อรถก่อนเด้อทีนี้
นะเอาตังค์ขึ้นไป
มาเอาตังค์คืนมาผมไปหาซื้อรถทำบัฟก่อน โอ้โหมิ่งไปเล่นฮอนไป <laughs> ยังไม่ดูออฟเลยนะพ่อค้าเอื้อของเท่มา
สี่ครั้ง ได้นะ กดสิบสอง
เออแม็กไม่เท่าไหร่แต่ว่าบูทสิบสองก็พอได้ขี่นี่แหละผมขอเท่านี้แหละ ไปไปหาซื้อรถกันเราไปหาซื้อรถกัน ไปหาซื้อรถทำบัฟกัน มีร้อยกว่าเอ็ม ผมรัก RebirthRC เฮียเอ้ย ของเท่ของเท่ ซื้อเลย เดี๋ยวเอาหาเลือกรถ อันนี้ก่อนเลยยี่สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม จ่าย ยี่สิบ เอ็ม จ่าย แล้วก็ Exotic ยี่สิบห้า เอ็ม ผมผมเตรียมไอ้นี่ไว้รอแล้วเนี่ย ไอ้แต่งสองมาเนี่ยอัปติมัสน่ะ จ่าย เดี๋ยวเอาสีอะไรดีวะ สีแววๆหน่อย นี่ จ่าย แล้วคันนี้สิบห้า เอ็ม ที่ผมยังไม่ได้ซื้อ
นี่เท่นะ
จ่าย เหลือสามสิบกว่า เอ็ม ได้อีกคัน หาตังค์หาก่อน หาก่อน
เฮ้ยเอาไปซื้อกุญแจ
กุญแจเหรอ
ดีแม็กเออไปดูดีแม็กเลยไปดูดีแม็กเหลือพอดีอ่ะสามสิบสี่เอ็ม
ดีแม็กมัน มันมีตังค์ไหมล่ะ ดีแม็กอะ
แอล อี ดิ พิมพ์ แอล อี อ่ะ
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่วะ สิบสามสิบสี่สามสิบห้าไม่พอ ไม่พอ ไปซื้อนอกดีกว่าสามสิบสี่ เอ็ม มันได้สามร้อยถ้วนนะ มันได้สามร้อยถ้วน เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ เดี๋ยวรอมันลง ซื้อคันที่มันราคาตายตัวก็ได้ เหลือสามสิบ เอ็ม ได้อีกคันหนึ่งอยู่เดี๋ยวไปหาก่อน คันนี้ยังไม่มีร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย เอา M ไปขายซื้อก็ได้ เดี๋ยวหาที่มันเป็น M ก่อน นี่ไอสปายี่สิบ เอ็ม พอดีเลย ยี่สิบ เอ็ม
เอาไหนบอกว่าจะเหลือสามสิบเอ็มไปซื้อรถกระบะ
เฮ้ยเดี๋ยวหาใหม่
อันนี้วะ
เดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยวสิบกว่า M หมดละ สิบกว่า M ได้กุญแจทองดอกเดียว หมดละ พวกนี้มันก็แบบมีแต่รถแคท ไอ้พวกนี้ก็ M มันแพงมาก ห้าคันก็พอแล้วมั้ง นี่เหลืออันนี้อีกยี่สิบล็อกสตาร์อีกคันหนึ่ง ไหนว่าล็อกสตาร์ ว่าค้าเอาตังค์มากู้ดิผมมีล็อกสตาร์ยังไม่ซื้อยี่สิบ เอ็ม อ่ะ อยู่สปอร์ตผมจำได้แล้ว ไหนวะ
มาเอาที่บง
เอ้าล็อกสตาร์ไปไหน คันเล็กๆอ่ะ ไหนวะ
ยังไง
ตาลายแล้วเนี่ย ไหนวะ
ข้างบน
อ๋อนี่ไง โอเค ยี่สิบ เอ็ม เดี๋ยวเบิกหน่อยสักหก เอ็ม เบิกหน่อยเบิกหน่อย ใครจะตีรถต้องตีวันจันทร์นะ เขาว่างั้น
บอกแล้ว
เขาว่างั้น เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปแอคหน่อย
ผมบอกแล้วให้ตีวันจันทร์
ไปถ่ายรูปแอค
วัน
มีเลขสิบเอ็ดหน้ารถกับเขาแล้ว
ตีวันไหน
เอ้าทำไมเลขสิบเอ็ดผมไม่โชว์วะ
โอ้
มาขับข้างหน้าดีกว่าเว้ย ขับข้างหน้าเว้ย ปีกทองเว้ย มีเลขสิบเอ็ดด้วย <laughs> เฮ้ยใส่ลายใส่อะไรให้มันสวยๆดีกว่าวะจะถ่ายรูปทั้งที พอละ แค่นี้ก็หรูหราแหละ
จริงครั้งเดียวตีแตก
ครั้งแรกในชีวิตจริงๆพ่อค้าพ่อค้าก็รู้ว่าเป็นยังไง
จะเปลี่ยนลายถอดลายก่อน
เอ้าพ่อค้ารถกับพริบพอดี
สีขาวสีขาว
ฟึบไม่สนแหละผมได้แล้วไปซื้อ ไปซื้อ เมาชัวร์
เมา
หัวขับพีเคบอกเมาชัวร์ เดี๋ยวไปซื้ออีกก่อนคันสุดท้าย โคตรเท่โคตรตึง
คงงงแล้วมัน มันคงเห็นทุกคนอะ เล่นไอ้เหี้ยนี่เป็นไรวะ
ซื้อครับจ่ายไปครับ ยี่สิบ เอ็ม ครับ หมด
เนี่ยดีดีนะมันไม่พิมพ์ชื่อเองอะนะ แต่ก่อนไม่พิมพ์ชื่อ
หมดเชี่ยแพงกว่าบวกรถเนี่ยอย่าหาทำบัฟนะผมบอกเลย หมด ร้อยยี่สิบ เอ็ม ได้กี่คัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคัน เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน อันนี้ผมเตรียมรถกระบะมากระบะไว้ใส่ไปเลยเนี่ย ไปชนบอสได้มา นี่ เป็นไง จบจบคลิปแบบสวยๆ